สวัสดีครับ วันนี้ครูเดสอนดีจะมาให้ความรู้ในเนื้อหารายวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง อาช สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ตัวชี้วัดที่สองเรื่อง การเขียนโครงการการพัฒนาอาชีพ โครงการหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำมาลงทุนสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยกิจกรรมดังกล่าวจะต้องเป็นหน่วยอิสระที่สามารถทำการวิเคราะห์ วางแผนและบริหารได้ นอกจากนั้นจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีกำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดที่แน่ชัด การดำเนินงานจะต้องอยู่ภายใต้งบประมาณที่ได้ตั้งไว้ และได้ผลงานที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด โครงการเป็นกิจกรรมย่อยต่างๆของแผนงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากงานประจำ แต่มีการดำเนินงานควบคู่ไปกับงานประจำขององค์กรดังภาพ ประเภทของโครงการ โครงการมีเกณฑ์ในการจำแนกได้หลายวิธี โดยวิธีการจำแนกไม่มีรูปแบบตายตัว โครงการหนึ่งหนึ่งอาจเข้าข่ายได้หลายประเภท โดยตัวอย่างการจำแนกประเภทของโครงการแสดง หนึ่ง จำแนกตามผู้ลงทุนแบ่งเป็นโครงการภาครัฐ โครงการภาคเอกชน และโครงการร่วมลงทุน ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน สอง จำแนกตามการลงทุน สาม จำแนกตามกระแสเงินหมุนเวียน สี่ จำแนกตามขนาด และ ห้า จำแนกตามความเสี่ยง องค์ประกอบของโครงการ หนึ่ง ชื่อโครงการบ่งบอกให้ทราบในเบื้องต้นถึงโครงการที่จะดำเนินการ ชื่อโครงการควรเป็นชื่อที่ชัดเจน กระชับ และเข้าใจง่าย สอง ผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นการบ่งบอกหัวหน้าโครงการหรือผู้ที่รับผิดชอบโครงการ สาม หลักการและเหตุผล เป็นการอธิบายถึงปัญหา สาเหตุจำเป็นที่จะต้องมีโครงการ สี่ วัตถุประสงค์ โดยวัตถุประสงค์ดังกล่าวจะต้องสอดคล้องกับภารกิจขององค์กรด้วย ห้า เป้าหมายคือผลสุดท้ายที่จะได้รับจากการดำเนินโครงการ หก วิธีดำเนินงานเป็นสิ่งที่ระบุถึงขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมย่อยๆของโครงการ เจ็ด ระยะเวลาดำเนินโครงการบ่งบอกถึงโดยมีจุดบอกเวลาตั้งแต่เริ่มต้นและสิ้นสุด แปด งบประมาณเป็นการประมาณการค่าใช้จ่ายในการทำโครงการที่ตั้งไว้ เก้า สถานที่เป็นการระบุสถานที่หรือพื้นที่ที่ใช้ในการดำเนินโครงการ สิบ ผลที่คาดว่าจะได้รับคือสิ่งที่จะได้รับทั้งทางตรงและทางอ้อม สิบเอ็ด การประเมินผลเป็นการระบุวิธีการประเมินหรือประเด็นที่ควรประเมิน วงจรของโครงการเป็นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดโครงการ สอง การเตรียมโครงการ สาม การประเมินและการอนุมัติโครงการ สี่ การนำโครงการไปปฏิบัติ และ ห้า การประเมินผล เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ได้จากเรื่องนี้ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้กับทุกคนไม่มากก็น้อย ครั้งต่อไปครูมีเนื้อหาสาระดีๆ จะรีบนำมาให้ได้เรียนรู้อย่างแน่นอนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ